สำหรับในช่วงครึ่งปีหลังหกแปดนะคะก็เป็นช่วงที่ดาวใหญ่ที่เพิ่งย้ายไปนะคะก็มีการโคจรผิดปกตินะคะโดยเฉพาะดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้สำหรับผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายนหรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีสิงห์ก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์ดวงแบบไทยๆฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งปีหลังหกแปดนะคะก็เป็นช่วงที่มีการโคจรผิดปกติของดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะคะสำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะดาวเสาร์ที่เพิ่งจะโคจรย้ายกันไปเมื่อเดือนพฤษภาคมนะคะถอยหลังกลับเข้าสู่การเล็งลัคนาของชาวสิงห์อีกครั้งนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะโดยจะอยู่ยาวไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหกเก้านะคะเรียกว่าดาวเสาร์จากเดิมที่เล็งเรือนการเงินก็โคจรกลับมาร่วมกับราหูเล็งลัคนาชาวสิงห์นะคะ สำหรับคู่นี้นะคะก็ก่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่สัมพันธ์กับภพเรือนปัตตนิของชาวสิงห์นะคะก็คือเรื่องราวคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคะเป็นได้กับชาวสิงห์นะที่จะก่อเกิดผู้อุปถัมภ์นะคะหรือว่ามักเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอะไรที่เป็นใหญ่ๆได้นะไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายใหญ่คนมีศักยภาพนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะที่เป็นลักษณะงานใหญ่กว่าเดิมได้เนื่องจากคู่มิตรใหญ่ก็ทำให้เรื่องราวของการคบหาสมาคมนะคะเป็นไปในเชิงการร่วมมือร่วมใจนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานประเภทหุ้นส่วนนะคะเจอเจอคนชักชวนนะไปร่วมงานใหญ่ลักษณะนี้ได้นะคะอย่างไรก็ตามดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะเมื่อสัมพันธ์ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบกรับเยอะในขณะเดียวกันความเหนื่อยความเครียดก็มีเยอะตามไปด้วยนะเนื่องจากความเป็นคู่มิตรนะคะก็คือพัฒนาขึ้นนะคะสิ่งที่ทำอยู่มีความก้าวหน้าอย่างไรก็ตามมาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นจริงเป็นจังกับชีวิตมากขึ้นนะคะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอรินะคะอันหมายถึงเรื่องของคู่แข่งศัตรูนะคะเรื่องคู่กรณีนะคะเมื่อโคจรถอยหลังนะคะบ่งบอกถึงการกลับเข้าสู่สภาวะนะที่อาจจะแวะเวียนพบเจอคู่แข่งเดิมๆนะคะกลับเข้าวงจรเก่าๆนะหรืออะไรที่เป็นเชิงคู่ค้าคู่สัญญานะคะที่เป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่มีประสบการณ์แล้วนะซึ่งถือว่าชาวสิงห์ก็จะรับมือได้ไม่ยากนะคะ สำหรับชาวสิงห์นะคะทั้งดาวเสาร์และราหูนะคะไปอยู่ในภพเรือนเรื่องคู่ครองการคบหานะคะช่วงนี้ถือว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเชิงความสัมพันธ์ได้เช่นกันบางท่านก็ตัดสินใจ แต่งงานปุบปับฉับพลันได้นะคะบางท่านก็ก่อเกิดการแยกทางหรือว่าเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ในช่วงนี้ได้เช่นกันเรียกว่ามันเป็นช่วงเปราะบางและดวงดาวกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องการคบหานะคะเรื่องหุ้นส่วนเรื่องการงานนะซึ่งทำให้ชาวสิงห์อาจจะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพฤหัสก็โคจรเดินเร็วนะจากเดิมที่อยู่ในภพเรือนลาภะนะคะในช่วงสามตุลาคมก็โคจรเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนวินาศด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดนะคะ โดยดาวพฤหัสของชาวสิงห์นะคะเป็นทั้งเรื่องปุตตะแล้วก็เรื่องมรณะนะก็คือเรื่องการจบลงการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะหรือแม้แต่เรื่องลูกหลานบริวารนะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นกำลังแรงได้นะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงการงานการตัดสินใจอย่างที่บอกนะมันเป็นช่วงเปราะบางที่ทำให้ชาวสิงห์ก็อาจจะตัดสินใจเรื่องทั้งการงานชีวิตนะคะเรื่องของความก้าวหน้าของบุตรหลานบริวารนะซึ่งดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะในความหมายหนึ่งมันก็คือการเดินทางไกลได้นะเช่นช่วงนั้นนะคะก็อาจจะได้งานทางไกลมีลักษณะการปลีกตัวออกจากสังคมเดิมๆนะเนื่องจากไปทำงานไปปฏิบัติภารกิจหรือแม้แต่การเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์นะคะการงานบางประเภทนะคะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะเช่นอยู่ในห้องทดลองเกิดการค้นคว้าวิจัยหรือช่วงนั้นกำลังซุ่มทำโปรเจกต์โครงการบางอย่างอยู่นะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นมหาอุดนะคะในช่วงสามตุลาคมจนถึงปลายเดือนธันวานะคะเป็นความหมายเชิงลูกหลานบริวารนะคะใช้เงินมากเนื่องจากคำว่าปุตตะก็ไปอยู่ในภพวินาศนะคะก็คืออ่ามีความเปลี่ยนแปลงก็ต้องใช้เงินทองนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งเสียบุตรหลานบริวารนะคะหรือเป็นช่วงที่การเปลี่ยนแปลงของชาวสิงห์นะคะเกิดขึ้นจากบุตรหลานบริวารนะเช่นไปเรียนต่อนะคะมีความเปลี่ยนแปลงเชิงการงานก็ทำให้ชีวิตประจำวันของชาวสิงห์ก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องคนที่เราดูแลนะคะเป็นความหมายเชิงการงานนะคะที่ชาวสิงห์อาจจะผันตัวไปอยู่เบื้องหลังเยอะขึ้นนะเช่นการวางแผนนะคะการงานที่เคยออกหน้าออกตาก็กลับเข้าสู่เบื้องหลังหรือว่าทำงานประเภทปิดทองหลังพระช่วงนี้การงานหน้าที่ตำแหน่งไม่ค่อยโดดเด่นแต่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์นะคะค้นพบช่องทางหากินนะคะมีจุดทำกำไรหรือเกิดรวยเงียบๆขึ้นมานะโดยที่ชาวสิงห์ก็จะอยู่ในมุมส่วนตัวมีเรื่องราวของการทุ่มเทโฟกัสกับภารกิจบางอย่างเกิดขึ้นนะคะสำหรับดาวพฤหัสมหาอุดของชาวสิงห์นะคะก็โคจรอยู่ในภพเรือนวินาศนี้จนถึงปลายเดือนธันวาคมนะคะหลังจากนั้นก็จะถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะดังนั้นเรื่องราวดังกล่าวอาจจะเป็นจังหวะชั่วคราวนะคะเป็นเรื่องราวระยะสั้นนะหรือเป็นโปรเจกต์โครงการที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวมฤตยูของชาวสิงห์ยังคงอยู่ในภพเรือนกัมมะนะคะเป็นความผันผวนเกี่ยวข้องกับภารกิจการงานตำแหน่งหน้าที่ของชาวสิงห์นะคะที่ยังคงส่งผลอยู่นะดังนั้นดาวมฤตยูจุดนี้นะคะทำให้เรื่องงานการของชาวสิงห์มีลักษณะผันผวนง่ายนะคะบางท่านเป็นความขึ้นลงนะความเจริญก้าวหน้าบางทีดีบางทีก็เหนื่อยนะหรือว่าชีวิตของชาวสิงห์นะคะมีอาชีพการงานแปลกๆนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีความทันสมัยนะคะเรื่องของ ภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างผันผวนนะบางทีทำอะไรอยู่สักช่วงนึงเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างแดนนะคะยังคงสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชาวสิงห์ได้สำหรับในบางท่านนะคะดาวมฤตยูนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนพันธุของชาวสิงห์นะคะถือว่าจะส่งผลนะทั้งเชิงเรื่องภาระแบกรับครัวเรือนนะคะที่อยู่อาศัยนะคะเรื่องของสินทรัพย์ขนาดใหญ่สัมพันธ์กับเรื่องความรับผิดชอบนะซึ่งชาวสิงห์ก็จะแบกรับทั้งสองส่วนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการดูแลครอบครัวนะคะและก็มักจะมีเหตุให้เกิดการเดินทางอยู่บ่อยๆซึ่งในบางช่วงนะคะก็เปลี่ยนทั้งงานเปลี่ยนทั้งที่อยู่อาศัยนะเรียกว่ามันเป็นความแปรปรวนผันผวนที่เกิดขึ้นจากดาวมฤตยูที่สัมพันธ์กับเรื่องการงานแล้วก็เรื่องสินทรัพย์ของชาวสิงห์นะคะสำหรับดาวพฤหัสของชาวสิงห์นะคะก็มักเป็นตัวแปรเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะเมื่อใดที่มีกำลังแรงนะคะก็บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนะโดยดาวพฤหัสจะมีกำลังเป็นมหาอุดค่อนข้างสูงส่งนะคะเยอะแยะมากมายนะเป็นความขยายของดวงดาวนะคะก็เป็นช่วงตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปีนะคะเรียกว่าในช่วงดังกล่าวก็เป็นจังหวะเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะคะเรื่องของการก้าวกระโดดบางอย่างหรือการปลีกตัวนะไปทำภารกิจบางอย่างในช่วงระยะเวลาหนึ่งรวมไปถึงเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะที่ชาวสิงห์ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะเมื่อมีกำลังสูงส่งนะก็บ่งบอกถึงโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ ดังนั้นนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะโดยเฉพาะดาวคู่มิตรนะคะที่มาสัมพันธ์ตัวตนนะส่งผลให้เราค่อนข้างเครียดง่ายนะคะวิตกกังวลหรือว่าบางอย่างเป็นเรื่องของเชิงจิตใจนะที่ชาวสิงห์จะต้องรู้จักบริหารเรื่องความเครียดให้ดีนะคะเพราะเมื่อดาวพฤหัสมีกำลังแรงก็ส่งผลถึงเรื่องราวเชิงสุขภาพของชาวสิงห์ได้ด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสก็นำพาโชคลาภมาด้วยนะเนื่องจากปุตตะก็คือเรื่องสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะเรื่องโชคดีโชคเฮงการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะโคจรในภพวินาศนะก็คือสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังนะคะอะไรที่มีมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจดังนั้นชาวสิงห์ก็ก่อเกิดเรื่องสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะแล้วเป็นไปในเชิงบวกนะคะลาภผลที่ไม่คาดคิดนะคะหรือสิ่งที่เป็นเชิงใช้โชคใช้ดวงก็มีจังหวะเฮงๆได้เหมือนกันโดยในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรมาเป็นมหาอุดตุลาคมถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวสิงห์นะคะเราพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ